สวัสดีครับผมสวัสดีทักทายพี่น้องนะครับผ่านทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจด้วยละกันครับผม พอดีมาที่ตัว เมืองสุรินทร์ครับผม กำลังจะกลับนะครับผ่านตลาด เมืองใหม่พลาซ่านะครับผม สถานีตลาด มหาเฮงครับของสุรินทร์ครับเส้นที่จะไป บุรีรัมย์ครับผมเดี๋ยวดูป้ายงานเขาก่อนนะฮะ ดูป้ายงานก่อน มีใครมาบ้าง มีคะแนนนัจนัน บิ๋ม ปิ๋มชุติมามนเคนแกนคูณลำไยไหทองคำนมมีซอ กระต่ายพันนิพาครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเมษาครับผม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเมษา วันนี้ที่ถ่ายวันที่สิบสองโอ้ ตลาดเขาเรียกตลาดรถไฟ ในพลาซ่าครับตรงนี้นะตรงสามแยกเรือนจำพอดีนะครับสามแยกเรือนจำ มหิธรครับสามแยกมหิธร ระบบเสียงเครื่องเสียงเวที มาลงรอแล้วครับผม มาลงรอแล้วฮะ เป็นของ ไอ เอส ครับ มีคนนอนเฝ้าบ่เนาะโอ้ โอ้โห เก้าศูนย์ศูนย์สี่ Pro หกแท่น ต่อข้าง อ่า คิว หมื่นสี่ นะครับ สามแท่น ต่อข้าง โอ้สวยงามครับ แจ๋ว แจ่มแจ๋วเลย มีคนนอนเฝ้าบ่เนาะ ระบบไฟอะไรติดตั้งไว้หมดแล้วนะฮะ รอแค่ถึงวันแค่นั้นเองนะครับ ตู้ที่มาลงก็จะเป็นเบลทิกยี่สิบเอ็ดนิ้วครับของเบลไก่ครับที่เด็ดเมืองอุบลครับ เทอร์โบครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว คลุมไว้แต่คลุมไว้ไม่มิดนะ อ้าวฝั่งนี้คือเอาขึ้น อีกฝั่งหนึ่งคือยังไม่ได้ดึงขึ้น โอ้ ทางทีมงานน่าจะติดงานทางอื่นอยู่นะครับผมนะ ตามดูก่อนลงข้างกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เดี๋ยวนะ หนึ่งแท่น หนึ่งแท่นสองแท่น สามแท่นสี่แท่น ห้าแท่น ถูกไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบ สิบสองยี่สิบใบข้างละยี่สิบใบเนาะ น่าจะถูกแหละข้างละยี่สิบใบ ยี่สิบใบก็ห้าแท่นครับ sub bass เก้าศูนย์ศูนย์สี่ Pro เสียงกลางก็น่าจะ channel ละสองหรือเปล่าไอ้ channel มันมีอยู่สามแท่น หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ สามแท่นพอดี channel ละใบครับนะถ้าเดาไม่ผิดนะ เป็นของ ไอ เอส ครับผมนะฮะ ระบบ system นะฮะวางไว้เรียบร้อยหมดแล้วแหละนะเหลือแต่ว่าถึงวันงานครับผม อันนี้ก็มารีวิวครับให้พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนนะครับ ส่วนเรื่องเสียงหนูก็ต้องรอวันที่สิบห้านู่นแหละใกล้วันงาน น่าจะติดงานทางโซนศรีสะเกษอยู่แน่นอนเลย ได้มาลงเวทีไว้รอครับผม นี่แหละการวางแผนที่ดีครับต้องลงมาเอาเวทีมาลงไว้รอก่อน เพื่อเราติดตั้งไม่ทันครับ เพราะบางทีเรารับงานสองสามจุดนี้ สองสามที่ ต้องมี ต้องพาทีมงานมาลงไว้ก่อนนะครับ มาสนุกกันได้ครับสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับ ที่ตลาดรถไฟไนท์พลาซ่าครับ หรือที่เรียกง่ายๆสามแยก เรือนจำนั่นแหละของจังหวัดสุรินทร์ครับผมนะฝั่งนี้ยังไม่ได้เปิดไว้ครับแต่ทำไมฝั่งนู้นก็เปิดไว้เนาะ น่าจะมีคนนอนเฝ้าเลยแต่ไม่รู้ไปไหนวันนี้ หาคนไม่เจอ ไปหลบร้อนหรือเปล่า หาที่นอน น่าจะไปหาที่นอนที่อื่นนะมั้งนี่เครื่องปั่นไฟก็มาแล้ว เครื่องปั่นไฟก็อยู่นี่ครับต่อต่อไว้แล้วดิ ต่อระบบไว้รอแล้วครับผมนะสายไฟครับต่อไว้หมดแล้ว รอไว้หมดแล้ว แสดงว่าพร้อม พร้อมใช้งานแล้วแหละ แต่ยังไม่ถึงวันเฉยๆ Side fill ก็จะเป็นของบาวเทคเหมือนกันครับ สองแล้วก็เสียงกลาง พี่แกใช้สาม สามใบเดีย อย่าบอกใน channel ละสามใบ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หรือว่า channel ละสามใบพี่น้อง น่าจะ channel หรือมันเป็นสายนั่นหรือเปล่าสายเขาเรียกอะไรนะสี่คอหรือเปล่า ไม่แน่ใจเด้อ อันนี้ผมก็ดูตามลักษณะการต่อนะครับผม ตู้แกใช้งานจนคุ้มแล้วแหละนะครับ ไม่รู้แกใช้มากี่ปีแล้วนะตู้นี้ เสียงกลางแกยังไม่ได้เปลี่ยนครับเปลี่ยนแค่ตู้เบสนะครับแล้วก็ power นะครับ แจ่มแจ๋วสวยงาม ฝากประชาสัมพันธ์บอกงานด้วยแล้วกันครับผมใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนครับ ก็มาที่ตลาดรถไฟนะครับ ไนท์พลาซ่านะครับผม ตลาดรถไฟไนท์พลาซ่านะครับสามแยกมหิธรหรือสามแยกเรือนจำนะครับผม นะ stand อะไรเรียบร้อยน่าจะเป็นลานเบียร์ครับตรงนี้เป็นลานเบียร์ครับลานเบียร์นั่งชมคอนเสิร์ตนะครับ ร้านค้า กับข้าวอะไรเยอะแยะเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับของกินนะครับ โอ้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  โอ้ ได้สูตรประดิษฐ์คิดค้น เอา เอา ประมาณนี้ครับผมนะครับนะก็เรียนเชิญแล้วกันวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดครับ ศิลปินมากมายครับกับเวทีคอนเสิร์ตของ ไอ เอส Sound and Light จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับผม ที่ตลาดรถไฟไนท์พลาซ่า สามแยกมหิธรหรือสามแยกเรือนจำจังหวัดสุรินทร์ครับนะครับ สงกรานต์ครับ นะฮะ สามวันนะครับ ศิลปินมากมายครับผมนะฮะ เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของคนไหนก็ มาดูมาชมเอาแล้วกันครับพี่น้องครับผมนะฮะ วันนี้ก็แวะมาเอาบรรยากาศว่า เวทีไฟแสงสีนะครับมาเตรียมความพร้อมรอแล้วนะครับ เหลือแต่ถึงวันงานแค่นั้นเองนะฮะ ยอดครับ ประมาณนี้ครับผมนะ อันนี้ก็บอกต่อนะครับ กับพี่น้องชาวสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับ เขตใกล้เคียงกันครับ ก็ มาเที่ยวมาสนุก กันได้เด้อสงกรานต์นี้ครับผม